อะไรอะ
อีก้าว
อะไร
อีพลอยอีเอวาพวกมึงใช่ไหมฮะพวกมึงนี่กูเชื่อใจมึงไม่ได้จริงๆนะสับปรับ
กูทำอะไร
มึงพูดใช่ไหม
พูดอะไรไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ได้พูดอะไรเลยมึงไม่ได้พูดอะไรเลยถ้ามึงไม่พูดแล้วใครจะพูดมึง
จะบ้าหรือไงพูดอะไรเล่า
ใครเขาจะพูด
อ่ะแล้วถ้ามึงไม่พูดเนี่ยแล้วครูหาเนี่ยจะมองฉันแปลกๆได้ไงนี่มองมาทั้งวันแล้วนะฉันว่านะครูหานี่ต้องสงสัยฉันแน่ๆเลยอะที่ฉันน่ะทำรถครูอะเป็นรอยอะ
โอเคได้เลยมานะพล
ยินดี
สายเปย์
ป่ะ
เอ้ยดีวะยังไม่ได้กินข้าวเช้าพอดี
พวกแก แย่แล้ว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 เลยแย่แล้วเลย
อะไรเป็นอะไร
คือ รถครูหาเป็นรอยคนรถครูหาเป็นรอยเป็นรอยเป็นรอย
โอ้ยรอยแรงเลยรอยแรงเลยนี่
รอยแรงเลยถ้าใส่กับสตอทุยบ้าปะเนี่ยไอ้ก้าวไม่ใช่ฉันหมายถึงว่ารถครูหาเป็นรอย
เอ้ากัสแล้วไปทำอีท่าไหนเขาเล่า
อุ้ยหลายท่าเลยท่าเบสิกก็มีนะ
โอ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวบอกว่าจริงจังไงสุดเกิดอะไรขึ้น
คือพอดีว่าฉันเนี่ยคือขับรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยฉันจะเอาไปจอดพอดีว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีแบบว่าเป็นท่อระบายน้ำอ่ะแล้วล้อข้างหน้ามันก็เบียดพอมันเบียดเสร็จปุ๊บเนี่ยรถฉันก็แบบเสียหลักอ่ะล้มไปขูดกับรถครูหา
รถครูหาได้ข่าวว่าแกเพิ่งออกรถใหม่มา1 อาทิตย์เอง
วาย
สวยแล้วทำไมเนี่ย
สวยแน่ๆเลยอะพวกแก เอางี้นะ พวกแกห้ามบอกเรื่องนี้กับครูหาเข้าใจปะห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูดเลย
ไม่พูดอยู่แล้วจะพูดทำไมล่ะ
โอเคนะสัญญานะ เข้าโรงเรียนเถอะเร็วก่อนที่ครูหาจะมาไปเร็วไปเร็วไปสิ
อย่าไปตื่นเต้นมากเลยนะเดี๋ยว
นิ่ง
นิ่งไว้เดี๋ยวมันมีพิรุธ
เลิกเรียนนี้ไปไหนกันดีวะ
ไม่รู้เหมือนกันนำไปเลยไปไหนไปด้วย
ไป
พวกแกอย่าเพิ่งไปไหน
อะไร
มึงมานี่เดี๋ยวนี้นะ
อะไรอะ
อีก้าวอีพลอยอีเอวาพวกมึงใช่ไหมฮะพวกมึงนี่กูเชื่อใจมึงไม่ได้จริงๆนะสับปรับ
กูทำอะไร
มึงพูดใช่ไหม
พูดอะไรไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ได้พูดอะไรเลยมึงไม่ได้พูดอะไรเลยถ้ามึงไม่พูดแล้วใครจะพูดมึง
จะบ้าหรือไงพูดอะไรเล่า
ใครเขาจะพูด
อ่ะแล้วถ้ามึงไม่พูดเนี่ยแล้วครูหาเนี่ยจะมองฉันแปลกๆได้ไงนี่มองมาทั้งวันแล้วนะฉันว่านะครูหานี่ต้องสงสัยฉันแน่ๆเลยอะที่ฉันน่ะทำรถครูอะเป็นรอยอะสารภาพมาเดี๋ยวนี้
ไม่ได้พูดเลย
อีกัดไปไหนเนี่ย
แล้วถ้าแกไม่พูดเนี่ยนะใครจะพูดฮะ เพราะแกทั้งหมดนี่แหละ
อีกัด
แกนี่รู้เรื่องดี
พวกเราไม่ได้พูด
แหมทำไม อายละสิอายละสิที่พวกแกทุกคนเนี่ยอยู่เบื้องหลัง ที่ฉันทำรถเนี่ยล้มพอล้มเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงเนี่ยกระจกข้างมันก็ไม่ข่วนรถครูหา และข่วนธรรมดาไม่ข่วนนะ รอยเนี่ยใหม่ๆเนี่ยมันถลอกเลยพอมันถลอกเสร็จปุ๊บเนี่ยฉันก็ไปกะว่าจะไปขูดขูดขูดให้มันแบบทำความสะอาดแต่สุดท้ายเนี่ยสีมันก็ร่อนพอมันร่อนออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นถึงเหล็กเลยอ่ะคิดดูสิเหล็กเสร็จปุ๊บฉันทำยังไงล่ะฉันก็เอารองเท้าอ่ะไปขูดขูดขูดมันก็ทีนี้มันก็ลามไปใหญ่เลย พวกแกเนี่ยพวกแกรู้ทั้งหมดอ่ะถ้าพวกแกไม่พูดแล้วใครจะพูดอีตาบัดสัตว์
กัสพวกฉันไม่ได้บอกครูจริงๆ
ไม่ได้บอกแล้วครูหาจะรู้ได้ไง
ครูไม่รู้หรอก
ไม่รู้แล้วทำไมมองหน้าแปลกๆฮะ
โอ้ยไอ้ที่มองแค่จะถามว่าซื้อกิฟที่ไหน
อ๋อ ก็แล้วไป ว้ายว้าย
ตกใจนี่อะไรของแกเนี่ย
ครูหามาตอนไหนคะไม่บอกกูเลยเหี้ย
ตอนไหนใช่ไหมตอนที่มึงขูดรถกูเนี่ยฮะ
ตายจริง
ตายจริงคืออะไร
รถกูหาเป็นรอยเหรอคะ
ก็ใช่ไง
ว้าตายแล้วอุ้ย เสียใจด้วยนะคะครูหาแต่พอดีว่าแม่หนูมารับนะคะหนูไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
แม่มารับเดี๋ยวก่อนเอ้ยอีกัสแม่มึงมารับอะไรของมึงเนี่ยมึงขี่มอไซค์มาไม่ใช่เหรออีกัส
นี่สินะที่เขาเรียกว่าปลาหมอตายเพราะดาก
ปลา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้ถาม
ก็ต้องวิ่งตามมัน
โอ้
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า